ไอเดีย
ปกติต้องล้านหนึ่งระบบต้องเป็นล้าน
ใช้ระบบปั๊ม 2,000 บาท 2,000 บาท ถ้าเสื้อทั้งหมดก็เป็นแสนนะ
โอ้โหนี่เจอที่บานแล้ว
เป็นของ
มันบานตรงของสะสมนี่แหละมันไม่ได้บานเฟอร์นิเจอร์หรือว่าบ้านหรอก
มันบานตรงนี้ แล้วทำไมมีรูปของ My Mate Nate ไม่แล้วไม่ขอ
ส่งมาผิดเปิดออกมาเป็นเยวากับอีเนสแขวนแม่งนี่แหละ
มันเหมือนซิงค์ที่ตามแบบพวกร้านอาหาร
ร้านอาหารใช่ได้มา2,000 กว่านิดแล้วก็ไม้เนี่ยรู้ไหมมาจากไหนจากประตูที่เหลือ
ประตูด้าน
เอาไอ้ข้างหน้าบ้านเลยนะแล้วมันเอาอะไรมาหนุนไม่ขายแล้วฟอยดูดิ
ใช่ ไม่
อันนี้เป็นเก้าอี้ที่นั่งซักผ้า
ใช่จะตั้ง
เก้าอี้ที่แบบ
ใช่กัน
ใช่
ขูดมะพร้าวอ่ะ
หน้าบ้านเนี่ยบานไปแค่ประมาณ
ปี 2,300
ประมาณ
500,000นะถ้าทุบเนี่ยก็ประมาณน่าจะ 3-4 แสนได้เวลาผู้ชายมาบ้านตาวิ่งเร็วมีเท
เดีย บ้านบ้านน่ารักเลย
คนนั้นที่เคยมาผู้ชาย
พูดไม่ได้คนเดิมอะไร
ก็โจนัสไง
ไม่ใช่
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่เคหสถานบานปลาย
บ้านหลังนี้นี่ผมให้เครดิตคุณเลย
บ้านหลังนี้ดีกว่าผมจะดิวมาได้นะตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่เปิดบ้าน
จะไม่เปิดยังไงก็ไม่เปิด
สักพักมารายการแรกมา
มาแล้ว
รายการ2มาเอ๊ะวันนั้นไปรายการเกมโชว์ด้วยกันเมื่อไหร่เธอจะมาออกรายการฉันก็ไปสิเมื่อไหร่มึงจะติดต่อมาล่ะอ้าวงั้นดิวผมก็เลยให้ทีมงานติดต่อไปก็เลยได้คิววันนี้เลย
ใช่ เธออาจจะเคยเห็นบ้านสามฤดูไม่อันนั้นเบาไป
ใช่ อันนี้อะไรฮะ
บ้านสามทวีปมียุโรป
อือฮึ ยุโรปใช่ไหม
ใช่ใช่
มียุโรปหนึ่งละ
มีเอเชีย
เอเชียมีไหม
ถูกต้อง
และทวีปสุดท้ายแอฟริกา
เฮ้ยแอฟริกาด้วยเหรอ
ถูกต้องจะไม่สวัสดีทักทายกัน
ไม่เลยเพราะเราเห็นอยู่แล้ว
เหรอ
สวัสดีรัศมีแขนะครับ
สวัสดี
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 ค่ะสวัสดี
รัศมีแข
ครับกว่าจะได้คิวยากมาก
ค่ะ
นี่
ความเป็นเอเชียบอกก่อนก็คือด้วยคุณแม่เราเป็นคนไทย 2ยุโรปเพราะเราไปโตที่สวีเดน
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
3แอฟริกาก็เป็นฝั่งคุณพ่อ
คุณ
คุณ
อะไร
พ่อ
พ่อไป
อย่างเงี้ยก็จะพยายาม
แล้วมันส่งมาถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่พี่มันพยายามผสมผสาน
เป็นบ้านหลังแรกที่ซื้อคนเดียวอยู่คนเดียว
ใช่อยู่คนเดียวจุดเริ่มต้นก็คือดีเจต้นนะคะ
ต้นหอม
ขอบคุณค่ะ
ตอบมาง่ายดีแก้ง่ายดีเลย
ชอบเรื่องง่ายๆเล่นง่ายๆ
ฮะ
ใช่พี่หอมอยู่ซอย9ขับรถไป5 นาทีแล้วตอนนั้นก็คือด้วยบวกกับลูกด้วย
ก็
แบบ
ปกป้อง
ปกป้อง
ก็เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้ามาอยู่ใกล้หลานก็ดีเหมือนกันพี่หอมก็บอกมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูเองชีก็วิ่งวนดูให้
ช่วยหาให้เลยเหรอ
ชีหาให้เลยวันนั้นชีขับรถดู
กลัวน้องโดนหลอกไง
เสร็จแล้วชีก็บอกว่าเอาหลังนี้ตรงนี้ดี
แม่บอกดีเราก็ต้องบอกดี
แล้วก็ดีจริงด้วยข้างหลังนี่มีเวิร์กเนี่ยตาบอด 21 ตารางแต่ว่ายังไม่ซื้อเขา
เหรอ
ก็คือเป็นที่โล่ง
สามารถตีทะลุออกไปได้อีกก็
อ๋อเห
หรอ
เลยกลายเป็นแบบ
รอเอ้ยแปลงสวย
สามารถซื้อเพิ่มได้
happy ใช่
ต่อไปในอนาคตนะเริ่มต้นเท่าไหร่ตรงนี้
ราคา7แต่ได้มา6
7 เฮ้ยโอเคนะย่านนี้คือทำเล center นะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะไปแตะเป็น 10นะ
10 ใช่นี่ก็แถวบ้านเก่าคนนี้เลยไปนิดนึงวังหินนะ
เฮ้ย หกดีมากเลยแต่หลังนี้รู้ไว้เลยว่าไม่มีบาน
วังหินนะแถวนี้ ไม่มีบานด้วยเหรอ
ถ้าจะมีบานก็ไม่ใช่เรื่องเงิน
เป็นเจ้าของบ้านที่บาน
อะไรคือบานวะ
บ้าง
อ๋อบานปลายแล้วก็ใช่ไหมบานประตูแล้วก็บานประตู
บานอะไรบาน
บานปลายไง
บานอะไร
บาน
แบบจ่ายเงินเยอะ
บาน
ใช่
บาน
บาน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 
บานไหม
บานเหรอ
บาน อันนี้อยู่บ้านแม่ก่อนแล้วพอมามีบ้านของเราแม่ไม่ยอม
อ่ะฮะ
แม่ไปงัดแล้วให้คนเอามาส่ง
signature คุณเลย
ใช่เพราะว่าเพื่อนพี่หมูเพื่อนแม่จ้างเบียร์3 ขวดมานั่งกินแล้วมานั่ง paint ให้เขาเป็นงาน art จริง
เหรอเบียร์3 ขวดเองเหรอพี่หมู
เบียร์3 ขวดมานั่งแล้วก็เพื่อน้พี่หมูก็มานั่ง
โอ ยมีฝีมือ
เออเจ๋งว่ะ
แม่ก็บอกว่านะไหนๆมีบ้านแล้วก็เอามาตอนแรกก็แม่จะเอามาติดตรงไหนแม่ก็แปะตรงนี้เข้าไปเลย
ตรงนี้เลยหมูกระทะแน่นอน
น่ารัก
ถูกต้อง
ร่องรอยหมูกระทะแน่นอน
ใช่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะหมูกระทะอะไรเงี้ยอย่าง
บ้านแขกมันน่ารักนะ
chandelier นี้แม่กับพี่หมูก็ทำเองทำเองทำเอง
นี่ ทำเองเหรอ
ทำเอง
พี่หมูคือใครอ่ะอยากรู้จักพี่หมู
แฟนแม่แมมแฟนแม่แมม
เอาไปลังนึงเลยเงิน
ตอนแรกคืออย่างนี้พี่จริงๆมันมีรั้วแต่รั้วมันแค่นี้
อ่า
โอเค
แขรู้สึกว่ารั้วแค่นี้คนก็ข้ามได้อยู่ดี
ก็กระโดดนี้ก็ข้ามได้แล้ว
ใช่มันถ้าโจรมันจะเข้ามันก็เข้าเราห้ามมันไม่ได้มันมีทุกวิธีเพราะฉะนั้นเราต้องการลงรถเปิดที่มาถึงแล้วจอดรถเลยเราก็เลยแบ่งครึ่งขึ้นมา
ใช่ใช่ จริงๆมันทะลุมาได้ถึงนี่เลย
ใช่แล้วก็รื้อออกหมดแล้วก็เปิดเป็นโรงรถเปิด
แต่เดี๋ยวนะ แล้วประตูได้มาจากไหนเนี่ย
ประตูเนี่ยคิดเองตอนแรกบอกอยากได้ความเป็น
antique นะ
feel จีนเปิด
ไอ้นี่ไงไทเฮา
ใช่พี่เผือกแล้วก็เลยถามเขาว่า
ใช่ครับ
อีตัวโครงเนี่ยใหญ่ได้เท่าไหร่ด้วยความแข็งแรงได้เท่านี้แล้วส่วนเหล็กนี่ออกมาเลยแล้วไม้เนี่ยสั่งเป็นซุง
เอาซุงมาเหรอแล้วมา
เพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานอยู่พระราม 2
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนละอย่างเงี้ยไม่ใช่เพื่อนละ
เอา อีกแล้วเราเนี่ย
ยิ้มอย่างงี้ไม่ใช่เพื่อนละ
รู้จักกันตอนแรกเขาหั่นมาให้สวยๆเป็นแผ่น
พร้อมทำ
ไม่เอาให้หั่นไม้เป็นซุงเลยแล้วก็เอามาประกบแล้วก็ตัดขอบเพื่อเราต้องการความเป็นธรรมชาติใช่แล้วก็มาหาซื้อเพิ่มเพื่อให้ได้เป็น
นี่ก็ไปหาเพิ่มเหรอ อันนี้หาเพิ่มที่ไหนซื้อที่ไหน
แอปส้ม
เขินแอป
แอปส้ม
แอปส้ม
ส้ม มันดูดีนะอันนี้ไอ้
ใช่
มันคือ
ที่เคาะเนี่ยกี่
พี่
ของใหม่ทำเก่าใช่ไหม
บาทวะขา อันนี้อะไรคะ
น่าจะอันละ600
อุ้ยก็โอเคนะ
อุ้ยราคาดี
ใช่
ไม่เพราะวัสดุมันทองเหลืองจริงนะ
เลย บ้านนี้ตกเท่าไหร่สุดท้าย
ทุกอย่าง
ทั้งหมดแค่ประตูอย่างเดียวเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จ
30,000แล้วกัน
30,000ถือว่าถูกมากนะคุมงบได้ดี
นี่ก็ทำเองไหม
ระแนงนี้ได้มา
อีกแล้ว
กูเริ่มรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ไม้มันยิ้มหวานแปลกๆเว้ย
ทั้งบ้านนี่ต้อง ทั้งบ้านนี่กี่คนเพื่อนสนิท
ไม่อันนี้ก็เป็นคนแบบ
ช่วยเดียว
ติดต่อไปคุยกับเขาแล้วเขาก็มาดู
เขาก็มา
อาการ
ให้
ดูให้เขาก็
ออกแล้ว
ใช่
เป็นคนที่ดูแลลูกค้าน่ารัก
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาซ่อมนี่ให้
อ๋อเดี๋ยวพื้นเพินอะไรด้วยอ๋อ
หรอ
ใช่
มันมี
ไม่น่ายิ้ม
ครับ
พิรุธไม่หน้ามันยิ้มว่ะโอเคโอเคเชื่อ
ไงเพราะเดี๋ยวเขามาซ่อมพื้นให้ ก็เลยยิ้ม
ไม้ระแนงไม้
อันนี้
เออ
ระแนงนี่
แพงไหมอันนี้แพงไหม
ได้ไอเดียนะ
ได้มาก็เลยไม่แพงมากก็เสียแค่ค่าเหล็กหมดแล้ว
อ๋อ แล้วเขามาเป็นสนิมอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่อันนี้ซื้อต่างหากสั่งวัดไซส์แล้วให้เขาตีแล้วก็มาแปะตอนแรกเราจะติดระแนงตอนแรกจะทำทึบหมด
อ่าฮะ
แม่ก็จะให้ข้อคิดว่าเขาไม่เห็นเราแต่เราก็จะไม่เห็นเขาเหมือนกัน
มันก็ในความปลอดภัยมันต้องไม่
เพราะฉะนั้นมันต้อง 50-50เราก็ต้องเห็นข้างนอกด้วยมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นข้างในข้างนอกก็ยังพอแบบมาสอดส่องได้
ใช่ ใช่ใช่ตัวสนิมนี่สั่งที่ไหนตัวสนิม
สนิมปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็เป็นเองพี่
เอาเหรอ
ฝนตกเมื่อเช้าเด็กเย็นนี้ก็เป็นอีกแล้วเอาไปสะ
ฉันไม่
สระอันนี้ชอบสระมากเลยน่ารักมากเลย
นะแล้วสระก็มาตรงนี้
มันเป็นสระที่น่ารัก
ฟังก์ชันคือปกป้องจะต้องเล่นน้ำได้
ไอเดีย
ปกติต้องล้านหนึ่งระบบต้องเป็นล้าน
ขนาดบ้านเขานี่แบบว่าสายแบบสายที่ติดมากับบ้านนะเป็นล้านเลยนะ
เราเจอ เล็กๆเป็นล้าน
ใช้ระบบปั๊ม 2,000 บาทที่หนูซื้อมาแค่เสีย
ปั๊ม 2,000 บาทที่หรอ
การที่น้ำเราจะไม่เสียก็คือน้ำต้อง
เดี๋ยวนะ ต้องเวียน
เวียนตลอดเวลาแค่นั้นเอง
ตัว 2,000 เนี่ย
ตัว 2,000บาท
เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่ที่บานเนี่ยก็คือต้องก่อสระนี้ใหม่ขึ้นมา
ใช่ตอนแรกจะขุดก็เกรงใจข้างบ้านมันเดี๋ยวโครงสร้าง
โครงสร้าง
เออเออเออตอนมันเรื่องใหญ่ด้วย
เขา เราห่วงเขาเราก็เลยทำขึ้นมาพอทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บกระเบื้องได้ฟรี
เฮ้ยแล้วมัน
เพื่อนสนิท
อันนี้ไม่มีเพื่อน
ต้องมีเข็มป่ะเสา
อันนี้พี่รู้จัก
เข็มอะไรต้องลองป่ะ
มีพี่ต้องขุดแล้วก็ต้องเสาเข็มเข้าไป
มีเข็มด้วย เฮ้ยก็ทำปลอดภัยนะ
เพราะแรงดันน้ำ
สระนี้ใช้เงินเท่าไหร่
แขให้มากสุดนะน่าจะประมาณก็แสนนิดๆนะ
เฮ้ยโอเคนะ
หายไป ศูนย์หายไปตวงใช่
แล้วอันเนี้ยด้านหลังนี้ก็เป็นสไตล์ไหนล่ะฮะ
แอฟริกา
แอฟริกา
โมร็อกโก
โมร็อกโก
แขตั้งใจว่าจะทำแท่นพระพิฆเนศพอไปนึกถึงกระเบื้องแขบอกแล้วตรงนี้จะเป็นยังไงเป็นกำแพงขาวๆแขก็ทำยังไงดีมันมีกระเบื้อง
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นแผ่นๆนะมันเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยป่ะ
ลาย กลมๆ
อ๋อมันเป็นกลมๆว่ะ
กลมๆ กลมๆแล้วเห็นไหมเพราะฟลอยแล้วมีอะไรเล็กใช่แล้วก็ค่อยแปะ
อ๋อเราเชื่อม อ๋อ
เจ๋งอ่ะ
เซตนี้แล้วก็บวกด้วยลายโมร็อกโกของเขาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันกึ่งๆอินเดียพอมาเจอองค์พระพิฆเนศมันก็เลยเป็น combination ที่แขว่าโอเค
พี่หมูอีกมาเนี่ยทำเชลฟ์นี้
ไม่อันนี้เองสั่งเอง
อ๋อทำ ไปหาเองโอ
น้องพี่หมูอีก้แล้ว
อันนี้นี่ไฮไลท์คุณต้นหอมไปเมืองจีนไปซื้ออันนี้มาแล้วไปซื้ออันนี้มา
อะไรอีก
ลิง
หาที่ลงบ้านไม่ได้อีแขบอกเอามานี่ไม่ให้ด้วยนะขายต่อซื้อมานางมา 3,000 แต่นี่ต้องของขวัญวันเกิด
แพงเลยนะ
จริงๆอ่ะพี่มัน
อันไหน
ไอ้ลิงเนี่ย
เป็นโซลาร์เซลล์
ของดีไซเนอร์นะเซเลติหรืออะไรสักอย่างน่ะ
มันเปิดไฟได้นี่
เปิดได้
จริงเหรอมีแบรนด์เหรอ
ใช่เซเลติมีแบรนด์
แล้วพอดีไม่มีไฟหน้าบ้านก็เลยมาติดแล้วก็เสียบธงสวีเดนเลย
เฮ้ยแต่มันก็น่ารักเลยมันก็ดูแบบ
มันเท่ ร้านคุณเหมือนร้านเหล้าอ่ะหน้าบ้านเนี่ยบานไม่แค่ประมาณ
พี่ต้องทำ
ประมาณ
500,000นะให้ประมาณ
โอเคไปดูในบ้านกันว่าเป็นยังไงไป
ถือว่าวันนี้ไม่บานถือว่าวันนี้หุบ น่ารักมาก
มาเข้ามาในบ้าน เห็นว่าประตูนี่มีปัญหาอะไรกัน
เอาไง
ประตูแรกเริ่มก็คือเราอยากได้บานเฟียมเราต้องเข้าออกง่ายแม่กับพี่หมูก็ไปทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอีก
จะ4จะ3จะ6
ก็ กันรอบหนึ่งโทรศัพท์ด้วยไม่ยอมไม่อยากไป
จนสุดท้ายก็เลย
อ๋อมันเป็น
มันยังไงได้มันยังไงได้สุดท้าย
กลายมาเป็น6แล้วก็เป็น
เพราะว่ามัน open แบบ semi outdoor
มัน เพราะว่าเวลาออกมาปุ๊บมันถึงจะ
ดีว่ะ พอเป็นบานเลื่อนอ่ะมันจะเสียไปเลยบานหนึ่งบานหนึ่งมันจะเปิดไม่ได้มันจะเปิดได้บานเดียว
ใช่
ไม่งั้นมันก็จะซ้อนกันใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ไหม่
ทำไมตอนเราทำบ้านไม่ทำบานเฟียมวะ
บานเฟียมนี่เขาลดราคาให้ได้มา 40,000 ใช่สั่งทำใหม่
ฮะ
อันเนี้ยเหรอ
ทั้งหมดใช่
นี่คือไม่ใช่พี่
อย่างดี
คุยกับเขาโดยตรงไม่ใช่พี่หมู
หมูนะไม่ โดยตรงเลยนะ
โดยตรง
ไม่ได้บ้า
เอาด้วย
เข้าแก๊ง
ไปด้วยไปด้วย
แล้วมันก็เก็บเสียงมันเป็น temper ป่ะ
ก็ไม่เคยมีใครได้ยินนะ
หรอ
หมายถึงว่าเราคุยเสียงดัง
เวลาเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเปิดเพลง
อ๋อ
เพราะมันหนา
นี่มาดูที่โต๊ะนี่
โอ้โหอันนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของหลายๆบ้านนะ
อันนี้คือตอนแรกแขไปซื้อโต๊ะมา
ได้มาจากไหนเนี่ย
7,000
ฮะ
ตอนนั้นตั้งโต๊ะกินข้าวเรียบร้อยแล้วแขเดินไปที่จตุจักร
เหมือนโต๊ะนักเรียน
ไซส์ประมาณนี้ไหมตอนแรก
ใหญ่กว่าแล้วสูงนั่งกินสบายด้วยแต่อยู่ดีไปเดินจตุจักรก็ไปเจอตัวนี้เขาขายให้ 18,000 ซึ่งเป็นไม้หมอนรถไฟ
อ๋อเหรอ
หนูชอบมากหนูชอบมาก
เฮ้ยมันใหญ่ใหญ่มากเลยว่ะ
แม่งมี story ไง
หนูเลยเอาตัวนั้นไปให้ช่างข้างๆเนี่ยเขาอยู่หอข้างในใช่พอยกไปให้เสร็จแล้วหนูก็มีความรู้สึกว่าหนูไม่ชอบอะไรที่เป็นเซต
เอาไปเลย
มัน
เป็นเซตเดี๋ยวมัน
โต๊ะกิน
ดู
เบื่อ
ข้าว
ตั้งใจไปหน่อย
ก็เก้าอี้อันนี้มาจากบ้านแม่ อันนี้แม่กับพี่หมูให้มา
พี่หมูอีกแล้วบ้านหลังนี้พี่หมูกับแม่มีบทบาทเยอะนะ
ใช่มีบทบาทเยอะก็ได้มาก็ตั้งเป็นโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้มาพร้อมหีบใบนี้ก็จตุจักรเหมือนกันเป็นไม้สักอันนี้ได้มารู้สึก 8,000
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ไม้แท้เลยนะ
ไม้สักด้วยเหรอแล้วทำไมมีรูปของ My Mate Nate
ไปรายการคุยแซ่บโชว์ทุกคนจะต้องได้รูป
เออ ใช่
ส่งมาผิด แล้วตอกตะปูแล้วส่งมาผิดเปิดออกมาเป็นเยวากับอีเนสจะให้ส่งคืนไม่มีเวลาค่ะแขวนแม่งนี่แหละ
ไม่แล้วไม่ขอ
แล้วคือเขาก็
เขาก็เนี้ยเขาก็อยู่เนี้ย
แล้วเขารู้ไหมเนี่ยว่าแผลแขวนรูปเขาเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้
รู้กูไม่ส่งมึงไปจากรายการกูแขวนแล้วอย่างเงี้ยจบกูแขวนแล้วไปเลย
มึงไปขอใหม่เอง
เขาล็อกแล้วเขาล็อกตะปูแล้ว
มึงไปขอใหม่
แล้วแม่คนเข้ามาก็ต้องถามว่าทำไมมึงมีรูป My Mate Nate กับเอ
จริง
ก็เลยแขวนอย่างเงี้ย
วาวะ
ไม่เกี่ยวกันเลยนะ
เป็นคนชอบทำอะไร destiny อ่ะมาแล้วใช่ไหมสงสัยอยากอยู่บ้านกูนะมึงแขวนแม่
ถ้าอะไรมาก็
แสดงว่า
เดี๋ยว
งจริง
มันต้องตั้งใจละ
กูแกล้งใส่กรอบรูปตัวเองแล้วแกล้งส่งมั่วๆมาที่เนี่ย
ได้นะ
แกพี่ส่งมาผิดอ่ะอย่างเงี้ย
แขวนหมดแล้วก็จะมีนี่กรอบรูปเป็นเสื้อของ
นี่ พี่ซาร่า
ตัวนั้น50,000มั้งแพงสุด
ถ้าตีเป็นประมูลกันแล้วสำหรับวงการวอลเลย์บอลนะ
ก็ ถ้าเสื้อทั้งหมดก็เป็นแสนนะ
โอ้โหนี่เจอที่บานแล้ว
เป็นของ
มันบานตรงของสะสมนี่แหละมันไม่ได้บานเฟอร์นิเจอร์หรือว่าบ้านหรอก
มันบานตรงนี้แหละ
อันนั้นเป็นเสื้อที่ตอนแข่งอำลาเจ็ดเซียนแขกไปร่วมเล่นด้วย
เดินดูเสื้อที่สะสมหน่อยเอาละกูเจอของ
ของจาม
แล้วก็
มา
เนี่ยคอลเลก
นี่ไง
อัน นี้ของกัปตันกิฟต์อันนี้ของพี่น้อง
ปลื้มจิต
ใช่สติกเกอร์ติดยังอยู่เลยเพราะเป็นเสื้อแข่งเอาเสื้อแข่งทุกตัวคือเป็นเสื้อที่เปียกเหงื่อเขาอะ
วอน เปียกเหงื่อเลย
แล้วไม่ซัก
ซักสิ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยฟอยบ้าบอ
ไม่บางคนเขาไม่ซักไง
แมทวอน บางคนเขาเอาเหงื่อนะ
สักนิดนึงเพราะมันต้องเข้าเกาะอันนี้ก็
เท่าไหร่บอกก่อน
มันประเมินค่าไม่ได้อะเพราะพวกพี่เขาอะเหมือนเดวิดแบ็คแฮมในวงการวอลเลย์บอลโค้ชต่างชาติทุกคนน่ะ
จริงจริง
ต่างอะไรนะ
ต่างชาติ
มึงแกะน้ำกินน้ำหน่อยเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ย มึงสองคนไปทำอะไรกันมาเมื่อคืน
เมื่อคืนก็มาทวนสคริปต์กันนิดหน่อยที่นี่
หรอมาเรื่องบ้านที่แบบบานกันต่อ
มาไหนต่อ
อันนี้พื้นนี่บานไหม
ไม่บานฮะเป็นกระเบื้อง
นี่กระเบื้องเหรอ
เอานึกว่าไม้เทียม
ไม่ข้างล่างเป็นกระเบื้อง
อ๋อ
เราปูทับเลย
แต่เราเป็นคนชอบลามิเนตปูทับได้มากล่องละ700 บาท
คือมันอยู่ที่เลือกสีรู้ป่ะถ้าแขเป็นคนที่แบบถ้ามี
ใช่
taste มันจะเลือกสีที่แบบลงตัว
แล้วมันเข้าไปหมดเลยอ่ะ
นะ
ใช่
ไปมุมเจาะมุมนี้ไหมครัวไหม
มุมครัว
อันนี้คือทำบ่อยไหมปกติหรือว่าก็ทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กชิวๆทำไมอ่ะ
นานๆทีแต่พี่หอมจะเรียกว่าครัวยักษ์
ควายเลยนะควายเลยนะ
ทุกอย่างก็ ครัวยักษ์
ครัวยักษ์
เพราะมันสูงไง
ทุกอย่างจะสูงไปหมดเริ่มที่อ่างก่อนภูมิใจมากไปซื้อที่ร้านขายมือสอง
ฮะไอตัวซิงค์เนี่ยนะ
ใช่เพราะแขอยากได้ซิงค์ใหญ่ๆตามร้านปกติทั่วไปมันไม่มีถึงมีมันราคามันจะแพงมาก
เป็นหมื่น
มันเหมือนซิงค์ที่ตามแบบพวกร้านอาหาร
ร้านอาหารใช่
ที่ไว้ในครัวไว้ล้าง
ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้มาพี่ถูกมา2,000
ได้มาเท่าไหร่ได้
กว่านิดๆเพราะเป็นร้านมือสอง
สแตนเลส
นางก็สรรหาเนาะ
ใช่ แล้วก็ไม้เนี่ยรู้ไหมมาจากไหนจากประตูที่เหลือ
ประตูด้าน
เอาไอ้ข้างหน้าบ้านเลยนะ
ใช่อันนี้คือตัวแรกที่เขาทำผิดส่งมาก็เลยให้ช่างทำเหล็กแล้วก็ตั้ง
ประตูตรงที่จอดรถ
โอ้
ก็ทำเป็นเชล
แล้วก็
มันก็
ได้
อันนี้คือแผ่นไม้ที่เหลือเห็นไหมพี่เผือกยังเป็นอันนี้อยู่เลยมาทั้งซุงอย่างเงี้ย
ที่เหลือ
มันยังเป็นเสี้ยนอยู่
เอาขึ้นมาแล้วให้เขาเจาะแล้วก็ติดเตาแล้วบอกอยู่แค่นี้ก่อน
มันมีความเป็น loft ด้วยนะแบบว่า industrial นะ
เขา เจอเขาสแกนดิเนเวียนไงอยู่เดนมาร์กอยู่ อยู่สวีเดนน่ะมันได้ไง
ความทรงจำวัยเด็กเราอ่ะ
เราอยู่นู่นกับโจนัสเราจะทำบ้านกันบ่อย
ก็คือตรงเลย
คนที่นู่นเขาก็ ทำเองใช่ไหมเวลาต่อเติมอะไรเขาก็เลื่อยกันเอง
ที่นู่น
ใช่เย็นนี้อาตุยไปช่วยงานอาตุยซื้อมาให้แล้วก็กลัวโจรเข้าหลังบ้านเลยมาปิดประตูหลังคือว่า
เหรอ เออ ว่ะ กลัวโจรอ้อมมาเข้าหลังบ้านถ้าโจรแบบพยายามสะเดาะอยู่ครึ่งคืนเลยไอ้ออกแล้ว
เออ
อุ้ยร้อนจังเลยคอมเพรสเซอร์ ไม่แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างคือฮวงจุ้ย้นะเงินไม่ไหลออกไงเพราะว่าประตูหน้าอันนี้มีประตูหลังถ้ามันตรงปั๊บถ้าคุณมีที่ปิด
โอ ย อ๋อมันตรง แล้วเข้าตู้กับข้าวเลย
ถูกต้องเป็นตู้ปิด
ไปก็ปิดไว้เลย
กินใช้กินใช้
ว่าเงินเยอะเลย
เนี่ยเรานะมาน่งมานั่งน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นเป็นตัวที่
ไว้ใส่ของ
นั่ง
เขาเอาไว้ตั้ง painting
เฟรมอ่ะ มันคือ
painting
frame painting แล้วคุณเอาข้างบนออกเหรอ
อ๋อ ที่ตั้งเฟรม
ตอนแรกอะเอามาเป็นขาแล้วเอาไม้สองแผ่นวาง
เป็นโต๊ะได้เนี่ย
ใช่แล้วตอนนี้พออ่ะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เอาไม้มาตรงนั้นก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ก็วางของไป
ก็เลยวางของ ไอเดีย
create ใช่มัน create นะฉลาด
นี่ก็เราผ้าม่านไม่ได้ทำอะไร
ราวผ้าม่านนี่ไงมึงเพิ่งเห็นเลย
ไอ้ ยา ตีบ้านี่ฉลาดตีบ้านี่ไอเดียไม่ต้องทำที่ห้อยอะไรใหม่เลย
ไม่ต้องก็แขวนแม่งอย่างเงี้ยเลย
พอเราเอามันนิดเดียวนะถ้ามีแบบไอเดีย
เนี่ ยวันนี้ได้ไอเดีย
เวลาผู้ชายมาบ้านตาวิ่งเร็วมีเท
บ้านน่ารักมาก
บ้านน่ารักจัง
ผู้ชาย
กี่คนแล้วที่เคยมาผู้ชาย
เลย
ฮะคนเดียว
ชื่อ
หรอ
พูดไม่ได้คนเดิมอะไร
ก็โจนัสไง
ไม่ใช่
ดีกันยังนี่สรุปดีกันตรงนั้นยัง
ดีกันแล้วดีแล้วมันอยู่กันนานแล้วเป็นเพื่อนกันไปละ
กับผัวนี่ดีแล้วแล้วกับจุฬาดี
ก็มาดูแล
ดีละ
เอาข้างล่างนี่บานเท่าไหร่ทั้งหมดรวมๆได้ไหมเอารวมเฟอร์นิเจอร์ด้วยเลยอ่ะเพราะคุณบ้านคุณมันถูกมากเลย
อ่ะให้ประมาณสัก250,000
เผื่อไป 250,000
ต่อไปชั้นต่อไปครับ เก๋
มันคนละ feel กับข้างล่างไปเลยนะ
ใช่
ๆข้างล่างเป็นแนวแบบไม้ๆดูเป็นแนวแบบ
ไม้ล้อๆข้างบนมามันมีความแบบ cozy แบบ
ข้างมา เรียบหรู
จริงๆเป็นสองห้องนอนแล้วตรงนี้ปิดหมดเลยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเวลาลูกมาบ้านปุ๊บอะเราจะมีสเปซอะไรให้เขาเล่นก็เลยตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของห้องปกป้อง
เล่น โอ้นี่คือทำให้เป็นห้องปกป้อง
อ๋อ
ใช่
จริงๆตรงนี้คือเป็นกำแพงตี
เป็นกำแพงเป็นประตูสองบาน
เลเย
นี่แล้วก็เป็นทางเดินแคบๆไปเดินขึ้นไป
เลยใช่ แล้วก็เป็นทางเดินแคบ
อ๋อเป็น layout เก่า
ก็ตีเลยนี่ก็ห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำทำอะไรวิลิสมาลาไหม
ๆใช่ประมาณ
ปกติไหม
กินข้าวมั้งคะ
มันหมายถึงว่าตกแต่งอะค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับปล่อยสะอาด
ปกติ แบบเดิม
เดิม
พี่ฟังด้วย
โอ้ย
เดิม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 
กินข้าวมั้งคะ
กินข้าวเหมือนกัน
นี่คุณโกนผมเองเหรอ
ใช่เราเป็นคนตัดผมเอง
เอ
โอ้ยไม่แต่ว่า
อ
อย่างพี่เผือกตัดไม่ได้ตัดไม่ได้มัน
ผมมัน skinhead มันเลยง่ายไง
โกนหนู skinhead มันง่าย
งั้นเดี๋ยวขอลองไปดูร้านตัดผมแถวนี้ก่อน
ได้เลยแล้วเดี๋ยวผม
เดินลงไปเลยเหรอเดินลงไปเลยเหรอร้านตัดผม
จะตัดผมเดี๋ยวเล่นผมให้มันก่อน
อ่ะเดี๋ยวรอนะกลับมาเดี๋ยวรอดูผมทรงใหม่นะ
ไปปรึกษาก่อนไปปรึกษาก่อน
ถามเขาก่อนว่าเขาตัดเท่าไหร่
ไปปรึกษาว่าแอน
อ๋อโอเคพี่เผือก
หัวเท่าไหร่เดี๋ยวมา
ไปปรึกษาก่อน
โอเค
เต้อง cool ขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่านี่คือช่วงใหม่ของรายการของเราครับนี่คือช่วงเรียบหรูดู cool แบบไม่บานปลายนี่ โอ้โห นี่คือ Black Amber Barber Shop นะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่แบบในเล้าในหนังย้อนยุคหน่อย เดี๋ยวลองถามเจ้าของดีกว่าว่าคอนเซปต์คือยังไงแล้วบานไปแค่ไหนอย่างนี้บานชัวร์ฮะสวัสดีครับพี่ขวัญครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เผือกครับ
Black Amber Barber Shop แล้วก็พี่ขวัญเป็น
ใช่
owner เลยเป็นเจ้าของตอนที่ได้มาสภาพเขาเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ ไม่ครับเป็นตึกแถวแบบเก่าๆโทรมๆเลยครับ
ข้างหน้านี่บานไปเยอะไหมครับพี่
ตอนเริ่มก่อสร้างรอบแรกอ่ะผมลง3ล้านบาทครับ renovate เกือบทั้งหมดทั้งตึกเลยครับเปลี่ยนบันไดข้างๆนี้แล้วก็กัน
ประมาณ
facade เหล็กตรงเนี้ยใหม่หมดเลยครับใช่
ครับ แล้วข้างบนเป็นอะไรอีกฮะ
ขึ้นไปตอนนี้เราเพิ่ง renovate เพิ่มเป็น barber อีกครับเพราะว่าลูกค้าเริ่มเยอะ
ครับ แล้วตอนนั้นได้ตั้งงบไว้ไหมฮะ
ไม่ได้ตั้งครับคิดในใจอยากให้มันถูกที่สุดแต่ว่าเราก็อยากได้สวยด้วยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นตู้กระจกอันเนี้ยผมสั่งทำแต่ว่าตัวเนี้ยผมไปได้ของเก่ามา
ตู้อย่างเงี้ย ก็ mix กันคือเก่าจริงบ้างทำขึ้นมาใหม่บ้างจริงๆอันนี้มันเหมือนเป็นโพเดียม
ใช่ครับ โพเดียมใช่ครับ
นี่ฮะแพงอันนี้บา
ผมก็เอามาทำสีตอนแรกมันเป็นสีไม้แบบอ่อนๆสีเหลืองๆถูกมากครับน่าประมาณ2,000อะไรอย่างเงี้ยเองครับใช่
อ๋อ อ่อนๆสี จริงป่ะกลายเป็นว่าของเก่าถ้าตาดีๆเราสามารถเจอแบบว่าแบบไม่บานได้นะเราเปิดเป็น
ใช่ครับ
barber shop อย่างเงี้ยครับทั้งเรื่องของแอร์เนาะค่าไฟต่างๆมันต้องเปิดแทบจะตลอดเวลา
ใช่ครับ
ค่าไฟเดือนหนึ่งบานปลายไหมครับ
ก็สูงมากเลยครับเรามีพวกบริการโกนหนวดที่เป็นค่าร้อนด้วยลูกค้าก็จะร้อนง่ายเราก็ต้องเปิดแอร์เยอะพอลูกค้าเยอะช่างก็เยอะคนเยอะเนี่ยยิ่งร้อนครับ
ใช่ คนเยอะ แล้วทุกวันนี้แก้ปัญหาไงครับ
พอเปลี่ยนมาเป็นแอร์ตัวเนี้ยครับเครื่องใหม่เนี่ยเรารู้สึกดีขึ้นมากเลยครับเย็นขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเวลาคนเยอะๆเนี่ยเอาอยู่เหมือนกัน
อย่างเครื่องนี้นะครับคือเมื่อกี้เนียนไปกับแบบ decoration เลยสีดำเมื่อก่อนไม่ค่อยมีเนาะแอร์สีดำนี่คือ
ไม่มีนะครับ
Carrier XInverter Plus สีดำนะครับทำไมถึงเลือก
ใช่ครับ
Carrier
อันดับแรกเลยครับสีดำแน่ๆครับร้าน Black Amber นะครับการตกแต่งเนี้ยบรรยากาศอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ทุกวันนี้คือเราไม่ได้มองว่าแอร์เนี่ยจะเป็นแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับเพราะว่าแอร์ก็เปรียบกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเหมือนกันทำให้ complete look ของร้านมันสมบูรณ์แบบ3ชั้นนี่คือใช้ตัวนี้หมดเลย
ใช่ ครับ
แล้วพอเปลี่ยนมาใช้ค่าไฟต่างไหมครับ
ต่างเยอะเลยครับพอเป็นแอร์ใหม่อย่างเงี้ยครับเขาก็จะไม่กินไฟเท่าแอร์เครื่องเก่า
ครับ เห็นว่ารุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อแอปอะไรได้ด้วย
ๆใช่ครับบางทีเรายังไม่ได้เปิดแอร์ชั้นบนลูกค้ามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดก่อนได้ไม่ต้องเดินขึ้นไป
ครับ ก็คือสามารถสั่งเปิดปิดได้จากแอปพลิเคชันนะครับ
ใช่ครับผมสามารถเช็คค่าไฟได้ด้วยครับ
เขาได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุด 5 ดาวนะครับการันตีความประหยัดไฟแบบขั้นสุดไปเลยได้ข่าวว่า prop เองพี่ขวัญก็จะเลือกแบบอันไหนวินเทจแท้ได้ก็จะเป็นวินเทจเลยเก้าอี้อันนี้เป็นงานเก่าหรือใหม่
จริงๆอันนี้งานเก่าเลยครับ
ใช่ไหม
20-30 ปีได้แล้วครับ
ได้มาตัวเท่าไหร่
35,000 ถึง 45,000 ครับราคาไม่ตกด้วยนะครับอย่างนี้สมมติซื้อ 35,000เนี่ยผมขายต่อพี่เผือกเนี่ย35,000ก็ยังขายได้ไม่น่าเกลียด
เท่ ก็คือสมมุติว่า Black Amber ดูเป็นร้านที่สะอาดสะอ้านมาก
จริงๆให้ความสำคัญมากที่สุดเลยครับเพราะว่าร้านตัดผมเนี่ยครับพี่เผือกเวลาตัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมที่ตกลงพื้นมันจะมีละอองเล็กๆที่ยังลอยอยู่ในอากาศด้วยครับร้านตัดผมเนี่ยแอร์จะสกปรกง่ายมากถ้าเป็น CarrierXInverterPlus เนี่ยเขาจะมีระบบทำความสะอาดในตัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับ ที่เขาเรียกว่า self cleaning ค่าตกแต่งอาจจะบานปลายไปบ้างแต่ว่าค่าไฟไม่มีบานปลายนะครับนู่นเบื้องหลังอยู่นู่น โอ้แอร์เย็นฮะเผลอหลับเลยสำหรับใครที่คิดถึงแอร์สีดำนะครับต้อง Carrier เท่านั้นครับสนใจก็ไปดูตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ www.carrierthailand.com ไปเดี๋ยวกลับไปที่บ้านแขก่อนก็ขับรถจากตรงนี้ทองหล่อไปก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงป่านนี้ไม่รู้เป็นไงแล้วบ้าง มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
นี่น่ารักมาก
ใช่ไม่
แล้วแม่เขาเนี่ยแม่เขาเคยถ่ายอะไรอย่างงี้ไหมเนี่ย
ต้นหอม
<laughs> คือต้นหอมแม่เขาก็
เออ แรง
เสียดายเด็กเราย้อนเวลาให้เขากลับไปเล็กลงมาไม่
หน้าเนี่ย
ใช่ใช่
ได้
กำลังน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักนี่โอ้โหดูเขานี่ก็คือปกติดูทีวีก็ดูตรงนี้ปะ
สแกนมาก
ดูตรงนี้เพราะในเมื่อเราไม่มีห้องนอนตรงนี้เวลาแขกมาพอเปิดออกมาก็เป็นเบสโซฟาใหญ่
มันก็พอดี
อ๋ออันนี้สั่งทำเลย
อ๋อก็นอนเล่นได้
มันก็นอนนั้นได้ใช่อันนี้หนูหมดไป
แพงไหมแพงไหม
40,000
อ๋อจะสั่งทำก็
ประมาณนี้นะไม่แพง
ก็มีราคานะ
ไม่แพงไม่แพง
โซฟา
ใช่
เก๋ว่ะ
40,000 ใช่
นี่
แล้วก็
เริ่มเห็นแล้วนะก็จะเอาอะไรมาเป็น
ตัวนี้ก็จะไปเจอตามแบบ
เขาจะเป็น detail แบบ
ใช่
จตุจักรและอันนี้ก็ไม้ที่เหลือเอามาตั้งมา
โต๊ะ taste มันดีไง
แผ่นไม้เอามาวางกับนะโต๊ะข้างเนี่ยนิดเดียวเนี่ยมันดูเก๋เลยนะเอากล่องรองเท้ามาวางต่อกันดูไม่
ใช่ กล่องรองเท้าอ่ะ
พยายาม
รกอ่ะ
บางทีของใช้เนี่ยถ้าเราลองจัดการกับมันดีๆวางดีๆมันก็คือทำให้บ้านมันรู้สึกโฮมมี่นี่คือตู้เซตห้องครัว
วางมันดีๆ
เพราะว่าถ้าเป็นห้องรับแขกมันจะกว้างออกมาประมาณนี้ซึ่งมันกินพื้นที่มาก
อ๋อ
มันกินพื้นที่แต่ถ้าไปดูเซตห้องครัว
มันจะแคบเข้ามาหน่อย
มันจะแคบเข้าไปหน่อย
โอ้
อ๋อมันก็เลยจะแคบเข้า
ใช่
จริงๆคือเอาไว้เขาใส่ซ่อมใส่
มานี้
ใช่
อะไรพวกนี้เพราะปกติคนเดินซื้อก็จะซื้อตามที่เขาจัดไว้บอก
เพราะที่บ้านพี่สเวนก็ทำแบบนี้
เขาต้องดูฟังก์ชันของสิ่งที่เขาใช้ไง
ใช่ เพราะว่าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราเล่นไพ่กัน
เป็นไพ่ยิปซีอะไรพวกนี้
อูโน่อะไรเงี้ย
อูโน่
อูโน่อันนี้เหมือนของที่แบบเหลือๆมาแล้วมาวางไหมอันนี้มันดูยังไง
เอามาดู
ไม่มีที่ไว้ไม่รู้จะทำไงก็อาใส่ไปอัดไป
มันดูไม่ใช่แข
เนี่ย
อัดไป
มันก็ได้เหรอ
มัน
มันก็เป็นเทคเขาเหรอ
ก็ดูแบบ
modern เหรอ
ปะปนแต่ไม่รกอ่ะ
เฮ้ยนี่มีอะไรลูกวอลเลย์บอล
อ๋อลูกวอลเลย์บอลเป็นแมตช์ไทยกับเกาหลีมาเจอกันแมตช์พิเศษลายเซ็นของทีมชาติครบทุกคน
กระชับมิตร หรอ
แล้วเป็นรุ่น7เซียนกับรุ่นใหม่ด้วย
ตีมูลค่าได้ไหม
โอ้ย
ไม่ได้อ่ะ
เอาไปขายหมอนะที่เราไปหมอเลยนะที่หมอเนี่ยเขาโดนจับตัวหมอสอง
หมอสอง หมอสองหมอสอง
เขาเก็บอะไรพวกนี้ชั้นสองนี่บานไปเท่าไหร่สิริรวมคร่าวๆ
ค่าทุบเนี่ยก็ประมาณ 4-5 หมื่นให้โตนี่ก็60,000เกือบแสน400,000 300,000น่าจะ 3-4 แสนได้
อ๋อเริ่มมีราคานะตรงนี้นะ
โอเคนะชั้นนี้นะ นี่เขาต้องทุบนี่ด้วยนะห้องออกเลยนะถึงเป็นโล่งๆแบบนี้นะ
มันมีการทุบมีการอะไร
ใช่
โอเค
เคยมีใครได้ขึ้นห้องนอนของรัศมีแข เยอะไหม
ผมเคยเห็นใน IG เขาห้องนอนเขาว่าแวบๆเท่
น่ารักเหรอ
เป็นแบบเตียงแบบเฮ้ยไงสบายๆ
แต่ใช่แต่ฉันที่ชอบที่สุดนะคะ
เออ
ชลักโอค่ะ
เฮ้ย
ใครวะไอเด็กคนนั้น
ใช่กูว่าสจวต
เด็กการบินไทยปะ ผมว่าต้องมีหมกไว้ในห้องนอนไป
ไป
ห้องนอนเรา
เฮ้ย
โอ้ยแก
บ้านสาวสวย
ใครขึ้นมาก็ต้องแบบอุ้ยน่ารัก
เฮ้ยเจ๋งว่ะเหมือนโรงแรมเหมือนรีสอร์ท
เก๋เก๋พื้นปูใหม่ไหม
โห พื้นของเขาแต่ที่ยากที่สุด
อะไรใช้ได้ก็ใช้ไป
ยากสุดน่าจะเป็นตัวนี้
ทำไมอ่ะ
ไปเจอมาที่จตุจักรตัวนี้ได้มา 8,000 เป็นไม้สักเหมือนกัน
8,000
แต่ก็ต้องแบกขึ้นมาพี่กว่าจะขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อหนักนะ
ใช่พอขึ้นมามันเอาลงไม่ได้แล้วไงก็ให้มันอยู่ไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเป็นขาไหมหรือว่าเขายึดกับอ๋อเป็นขา
ไปขาเลื่อนได้เลื่อนได้
เข้าริมเลยมาที่ตู้นี้นี่ละ
นี่ไหม
จะเส้นนี้60,000 60,000
โอ้เอาเรื่องนะ
ใช่แล้วแขกเป็นคนที่ชอบแบบไม่ชอบมีประตูเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราแต่งตัวเราอย่างเงี้ยยืนแล้วก็แมทแมทแมทแม
มีประตู ยืนมองอย่างเงี้ยเหรออ๋
เออจริงจริงจริงมันจะได้เห็น
ทอย่างเงี้ย
อ
มันหวาอะไร
นี่เลี้ยงเองปะเนี่ยหรือ
จริงจริง
เรียงเองเรียงเองห้องนี้จะทำเองทั้งหมดไม่ใช่แม่บ้าน
ว่าแม่บ้าน กูแขแม่งมีเรียบร้อยมาก
มันการไม่มีบานแล้วมันเจอฝุ่นไหม
เจออยู่แล้วพี่มันก็ห้ามไม่ได้อย่างเงี้
มีบ้าง อืม
นี่ก็ makeup อะ
ยใช่ ใช่
ฝุ่นเดี๋ยวเอาไปสะบัดมันก็โอเคก็คืออันนี้ก็คือเป็น layout เดิมคือชั้นบนสุดก็เป็นแบบนี้เลยไม่ได้มีอะไรเพิ่ม
ใช่ ถูกต้องแล้วส่วนฟูกนี้ก็คือพี่หอมฟูกเก่า
อ่ะ
ไม่ยอมทิ้งซื้อมาแพงแต่บ้านใหม่ตัวเองซื้อใหม่นะไม่ยอมทิ้งมึงเอามาบ้านมึงอีแขเราก็เลยขี้เกียจบิวนู่นนี่นั่นก็เลยเอามาตั้งแหมะไว้ตรงเนี้ยแล้วก็
ไปไหน
แต่ฟูกเป็นสิ่งที่แพงนะพี่เผือก
ก็วางไว้เลย แพงเป็นแสนเลย
นะ บางบ้านนี่500,000ล้านหนึ่งนะครับฟูก
ใช่อันนี้ก็ของพี่หอมก็เด้งดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มี คือมันเด้งรับด้วยเหรอ
ฮะ
มันเด้งรับหมายถึงว่า
ไม่มันเด้งรับสรีระของร่างกายด้วย
ไม่ปวดหลังไม่ปวดหลังไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดหลัง
นี่ถ้าเกิดบางคนเขาบอกว่าต้องมีขายกขึ้นมาหน่อยทำไมเราเป็นฟูกกับพื้นไปเลยเพราะอะไรมันต่างกันไหม
ขี้เกียจมาทำขี้เกียจแล้วจะนอนละมันต้องมานอนมันเข้ามาอยู่แล้วอะมันไม่ได้มีบ้านสำรองที่แบบของก็ต้องย้ายออกหมดอะไรหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีตรงไหนบ้านอีกไหมพี่แขฝั่งนี้ไหมอะไรอันนี้
ไม่มีอันนี้ก็ไม้เดิมแหละ
แล้วมันเอาอะไรมาหนุนไม่ขายแล้วฟอยดูดิ
ไม่ไอ้ช่างอะมันออกเหล็กมาทำที่นั่งอะเวลามันทำงานอะ
ก็เลยขอมันเหรอ
ก็เลยเอามาลอง
อันนี้เป็นเก้าอี้ที่นั่งซักผ้าพี่
ใช
ใช่
่
ไอ้เจ้าเนี้ยเก้าอี้ที่แบบ
จะตั้งทีวี
ใช่กัน
ใช่
ขูดมะพร้าวอ่ะ
แบบเอามาลองก่อนจะตั้งทีวีอะไรเงี้ยไม่อยากไม่ยังไม่ได้ใช้ช่างมาติดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอันนี้สไตล์ไหนแอฟริกา
ไปเจอที่
อียิปต์เหรอ
อียิปต์ใช่ไป
เหรอ
อ๋อเหรออันนี้คืออียิปต์เหรอ
เจอ
จากอียิปต์เลยเหรอ
ไม่ถึงอันนี้เจอที่จตุจักรไง
เอา
ไปเดินแล้วซื้อมา
ไม่เห็นเมื่อกี้เลยคำแรกอ๋อ
แต่สไตล์ไงสไตล์ไง สไตล์ทวีป
ยังไม่เคยไป
อ๋อ กูก็ว่าโอ้ไปเที่ยวมาเหรอวะ
น่ารักดีเอาไว้ตอนแรกเอาไว้คั่นหนังสือ
เนี่ยถ้าบ้านคุณมีของเยอะๆนะวางๆไปเถอะแต่ทำความสะอาดแล้ววางให้มันแบบจัด
ใช่
ใช่
วางให้มันดีเนี่ยมัน
ใช่อย่างชั้นสองเนี้ยมันดูเยอะแต่ว่ามันดูง่ายมันดู clean อ่ะก็เลยดูมี taste อีกแบบหนึ่ง
ห้องนอนก็ถ้าให้ทั้งหมดก็เสียไปก็น่าจะประมาณ150,000
ตู้นู้นอ่ะมันก็มีตู้นั้นตู้เดียวน่ะแล้วก็
ใช่มันหนักตู้นิดนึง
ฟูกก็ได้ฟรี
ฟูกก็ได้ฟรี
ใช่พูดก็ได้
อันนี้ก็ไม้
นี่พวกนี้ก็ฟรี
ฟรี
เดิม
หมดแผ่นไม้
ไม้ฟรีไม่ได้ทำอะไรเลย
พวกนี้เราไม่นับเพราะเราก็ต้องซื้อเติมเขาอยู่แล้วก็หลักหมื่นหลักอะไรไป
ใช่
เอาไปเดี๋ยวเราไปนั่งสรุป
สรุป ได้
โอเค
เอาละครับบ้านคุณรัศมีแขวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกแตกต่างไหมจากที่เราแบบเคยอยู่บ้านของเพื่อนคุณแม่ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วทุกวันนี้เรามีบ้านของตัวเอง
สอง
เอาจริงๆแล้วมันก็ภาระเนี่ยมันมาตามอยู่แล้วทุกอย่างมันใช้เงินหมดแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็เป็นเหมือนงานศิลปะ
อืมใช่ใช่
ปกติเราวาดรูปใช่ปะแต่ในงานศิลปะของเราก็คือการตกแต่งบ้าน
อืม
มีสไตล์ไหมสมมติบางคนดูอยู่แบบ taste พี่แขนี่บ้านแต่งสไตล์ไหนคะ
ชอบ homey
โฮมมี่
ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
บางคนไม่รู้ผมมีต้องไงต้องไม้เยอะๆหรือว่าเป็นสี
ไม่เกี่ยว
เราว่ามัน
ขาว
แล้ว
home เพราะอะไร
home เพราะข้าวของเครื่องใช้
มันดูมีชีวิต
เรามันดูไม่ใช่พี่เผือกมันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบว่ามันคือของที่ตั้งอยู่แต่มันคือของที่ใช้จริง
อืม อ่ะข้อดีข้อเสียของการทำบ้านเองไม่จ้าง interior ค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยข้อดีข้อเสียของมัน
ข้อดีนะพี่
อืม
เราได้ทุกอย่างตามที่ต้องการแบบเป๊ะๆอยากได้แบบนี้ค่อยๆทำแล้วมันเห็นภาพโดยรวมข้อเสียคือเสียเวลา
อืม เสียเวลา
ใช้เวลานานมากใครที่อยากทำตามทำได้แต่ภาพคุณจะต้องแม่นจริงๆคุณจะต้องมั่นใจ
อืม ใช่มันต้องแม่นในหัวมาก
เพราะ
คุณจะต้องเหมือนที่แขบอกแขมายืนอ่ะแล้วแขมองไปตรงๆแต่แขเห็นตรงนี้แขเห็นตรงนี้ความรู้สึกตรงนี้เสียเวลาหน่อยแต่ก็โอเค
เออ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  อ่ะ
เอางี้
คนดูอยู่ถ้าไม่อยากบานแขมีอะไรอยากแนะนำเขา
ขยันฮะเขาไปดูของแต่งบ้านไปดูอุปกรณ์การแต่งบ้าน
อืมอืมต้องขยันต้องขยัน
น็อตตัวเดียวก็ต้องดูขยันดูให้รู้ราคาว่าเอ้ยตรงนี้เท่าไหร่แน่นอนว่าบางทีเราไปทำบ้านเขามีบวกเพิ่ม
อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้ว่าบวกแบบน่าเกลียดไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อะกูรู้มึงรู้กูนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณนี้ก็
แต่ก็คือให้เขาบวกตามอาชีพของเขานิดหน่อยเลี้ยง่ปากเลี้ยงท้องถูกไหม
ใช เออ
จิตใจดีมันเป็นคน
พี่ แต่ท้ายสุดแล้วบ้านแขว่าจริงๆนะอย่าคิดเยอะแขจะบอกตัวเองว่าอย่าสร้างบ้านเพื่อที่จะลงแล้วคนแบบบ้านฉันสวยบ้านฉันสวยบ้านฉันสวย
ทำให้คนอื่นดู
แขจะคิดว่า
อันนี้สำคัญนะ
บ้านฉันอยู่บ้านฉันอยู่บ้านฉันอยู่
เออเออเออ
มันต้องสวยแล้วฉันลงมาแล้วมันสวยสำหรับฉันไม่ได้สวยสำหรับคนอื่น
เออ อืมอืมอืม
จริงอันนี้ตอบโจทย์นะ
ใช่ใช่โอ้วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ใช่วันนี้ได้เยอะนะวันนี้นึกว่าจะมาแบบเอ้ยสนุกสนานเฮฮาแต่ว่าเอ้ยนี่ผมโต๊ะเขาได้มาในรายการนะปกติเขาเป็นคน
โอ้ เฮฮา
privacy ไม่ค่อยให้ใครมาในที่ส่วนตัวนี่เรา
ใช่ นี่รายการที่3เอง4 ปี5 ปีแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจเวลามาเห็นนะคนจะเห็นเราข้างนอกตัวดำๆเล่นกีฬาแวะแวะแวะ
เออ
ดูแต่บุคลิกภายนอก
น่ะ แต่พอมารู้จักตัวตนเราจริงๆจากบ้านของเรา
อืม
ทุกคนก็จะอย่างเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยแขนมัน
แบบเป็นคนเรียบร้อยนี่เป็นคนแบบนี้บอกใช่เป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งคนไม่ค่อยเห็น
เคสมัน เรียบร้อยอย่างงี้ เออ
คือผมว่าบ้านมันต้องเป็นตัวเองที่สุดอย่าไปคิดว่าเฮ้ยบ้านคนนั้นฉันอยากจะเหมือนบ้านคนนั้นฉันอยากจะเหมือน
อืม
ใช่
บ้านคนนี้
อ๋อเดี๋ยวกลับไปเอากล่องรองเท้าเรียงบ้างเลยไม่ได้
อย่างนั้นก็ไม่ได้ พอเราลงมาปั๊บมันก็ไม่ใช่เราจริงๆอ่ะจงเป็นตัวเองบ้านแต่ละคนมีลายเซ็นของตัวเองเหมือน
ใช่
ใช่
ศิลปินก็มีภาพวาดอ่ะแต่ละคนก็วาดไม่เหมือนกัน
ถูก
แล้ววันนี้เราดีใจมากที่ได้มาเห็นภาพเขียนอันงดงามและเป็นธรรมชาติของรัศมีแขครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เฮ้ยทำไมรายการคุณดูดีเลยวะเนี่ย
ปูแบบ
ทำไมนึกออกอีเวนต์น่ะ
<laughs>
สมบัติหาไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ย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 มีเรื่องแล้วเฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่คุณเหมา shelf เลยเหรอ
มานี้
คือต้องบอกว่าคุณรัศมีแขเนี่ยเขาเป็น FC ของน้องลิซ่านะครับ
ได้แล้วนะ
เพราะฉะนั้นลิซ่าออกอะไรเนี่ยเขาตามหมด
นี่
มันหลายปกเหรอ
มันมีหลายปกใช่ไหม
มันมีปกของญี่ปุ่นของสิงคโปร์บาซ่า
โอ้คุณตามเก็บแบบหลาย
นี่อันนี้ก็ อันนี้
Vogue Japan
ประเทศ
ฮ่องกงว่ะ
แล้วเราอ่ะเราตอนเราลงเธอกับฉันหรืออะไรอ่ะปอยเราได้เก็บหรือเปล่า
มีแม่ผมซื้อเก็บไว้สองก๊อปปี้ต้องมี
ใช่ไหม ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะครับ
Is Gongskas Gansmesto Polska is Disco Spas
โอ้ Swedish
ดู EP อื่นๆด้วยนะคะ
กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ
กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ซ้ายนี้ค่ะ
นู่นนู่นนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
นี่ค่ะนี่ค่ะ
กราเซีย
กาเซียใช่
รัสเซียก็มาเลยเฮ้ย
กาเซียใช่
สเปน
สเปน
สเปน